สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ มีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเป็นการบอกเล่า90กันแล้วกัน ก็จะเป็น เว็บขายไฟฉายที่ฟีดขึ้นมาที่หน้า Facebook ผมนะ ที่หน้า Facebook ผมก็เลยลองเข้าไปซื้อพอเข้าไปมันจะเข้ามาเป็นเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เว็บนี้ นี่ครับเว็บนี้ นี่ครับไฟฉายรุ่นนี้นะครับ MS18 นะครับ ไฟฉายรุ่น MS18 นะแล้วเราเข้าไปดูสเปคกัน ดูนะครับนี่ไฟฉายโคตรเทพไหมครับ มอบลำโพงไร้สายในช่วงเวลาจำกัดด้วยนะครับ MS18 ราคา 700 ถึง 1,300 บาท ดูสเปคนะครับ นี่เป็นไฟฉาย super bright นะครับ output 11,000 ลูเมนนะครับ แล้วดู ที่โฆษณาไว้มี detail มีรายละเอียดหมดเลย มีการต่อมีอะไรด้วย ซึ่ง ถ้าดูในภาพดีๆสังเกตดูไอ้ตรงด้านข้างของไฟฉายนะครับ มันจะมีรูระบายอากาศตรงนั้นเป็นพัดลม มี wall charge มีข้อมูลเฉพาะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การสั่งนี่ สามารถสั่งผ่าน PayPal ได้แล้วก็เนี่ยมันจะมีเคอรี่ด้วยมั้งเดี๋ยวผมดูก่อน มันจะมีส่งผ่านเคอรี่ด้วยนะนี่เคอรี่แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ทีนี้กระตุกต่อมสงสัยผมก็ ไม่ไหวไง เลยสั่งซื้อมาเพราะว่านี่เราดูในรูปภาพนี่โอ้โหดู หลอด LED ที่อยู่ในไฟฉายนี่18หลอดเลยนะ นี่18หลอดซึ่งผมเห็น จากหน้าฟีดบน Facebook ผมนะมันเป็นเว็บนี้ มันเป็นฟีดของร้านค้าเจ้านี้นี่ Best Deal in Thailand ทีนี้ผมก็เลยย้อนกลับเข้ามาหาดูว่า มันเว็บอะไรวะ มาดูโอ้โหนี่แบบ พอเข้ามาดูแล้วเห็นอย่างนี้ผมว่าผมโดนแล้วนี่ไฟฉายตัวนี้นะครับ เนี่ยไอ้รูปตัวเนี้ยมันขึ้นไปฟีดอยู่หน้า Facebook ผมนะครับคือฟีดตัวเนี้ยมันได้รับการสนับสนุนจาก Facebook ก็คือเป็นการซื้อโฆษณาของ Facebook กันแหละผมก็เห็น เพื่อนๆคนไทยสั่งเยอะนะ สั่งเยอะเลย เนี่ยมีคนสนใจเยอะแยะไปหมดเลยผมก็เลยลองดูให้1,000 กว่าบาท คือคิดแล้วว่า มันน่าจะไม่ใช่ราคานี้หรอก1,000 กว่าบาทเนี่ย ก็เลยลองสั่งดู ถ้ามันไม่ใช่ของที่ตามโฆษณาคือเดี๋ยวจะเอามา รีวิวเป็นการเตือนให้กับเพื่อนๆนักช็อปออนไลน์กันทั้งหลายให้ชมกัน เนี่ยพอผมเข้ามาเว็บแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ ช่วงระยะเวลาที่ผมสั่งเนี่ยมันก็ประมาณ ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์เนาะผมก็เกือบลืมไปแล้ว1สัปดาห์แล้ว พอ1สัปดาห์ถัดมาเนี่ยเคอรี่ก็โทรมาหาผมประมาณช่วงวันศุกร์ผมก็ไปเสียตังค์จ่ายอะไรเรียบร้อย ซึ่งก่อนที่มันจะมาหาผมเนี่ยผมก็ลองเข้าไปหา Lazada เนี่ยไป search หาไอ้ไฟฉายรุ่นเนี้ย นี่จะดูอันนี้เนี่ยนี่ที่ผมสั่งมาเนี่ยครับราคานี้เลย กดสั่งผ่านหน้าเว็บเขานะครับเนี่ยตัวนี้ กดสั่งเก็บเงินปลายทางผ่านหน้าเว็บเขานี่ผม capture ไว้ ทีนี้ ระหว่างรอเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลใน Lazada ไอ้ไฟฉาย M18 แม่งมันเป็นไฟฉายอะไรว่ามันมีขาย Lazada หรือเปล่าว่าเผื่อ Lazada มันจะถูกกว่านี้คือไม่ได้คิดว่ามันจะแพงกว่านี้กะว่ามันน่าจะถูกกว่านี้ นะผมลอง search ดู MS18 หรือเปล่า ไฟฉาย นี่ครับใน Lazada ครับ ดูราคา Lazada นะครับหลักหมื่น นี่หลักหมื่น
This is the halogen headlights of 30 cardboard, and it does
นะ ดูกล่องเขาครับ
sustainability. On this one, we have a 5-cent clasp on the front.
นี่ดู กล่องเขาผมเห็นอย่างนี้ผมเห็นใน Lazada แบบนี้ แล้วผมแบบ เอาแล้วผมโดนแล้ว คือเตรียมใจรอแล้วว่า โดนต้มแน่นอน ก็รอจนมันมานะ นี่ใน Lazada จะเป็นอย่างนี้นะครับตัว body น่าจะเป็นโลหะหมดเลยเพื่อช่วยระบายความร้อน มาแล้วนะครับทุกคน นี่คือสินค้าที่ผมสั่งมาเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ส่งโดยเคอรี่ ซึ่ง ใช้ระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ที่แรกผมคิดว่าของมันอยู่ในไทยแต่ว่าสินค้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับมันส่งมาจากจีน นี่ครับชื่อโลโก้ ที่แรกผมว่าน่าจะ ไม่ได้สินค้าแหละเพราะว่าเหมือนมันถูกเป็นเว็บหลอกลวงหรือว่าอะไรนะแต่ทีเนี้ย ก็ต้องมาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งว่าสินค้าข้างในอ่ะ จะมาสภาพไหน แต่เท่าที่ผมดู ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ เป็นของจริงนะ ซึ่งอันนี้ผมก็อยากรู้ว่ามันจะ เป็นของจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูราคาใน Lazada มันโอ้โหไฟฉายรุ่นเนี้ยขายอยู่เป็นหมื่นนะ แต่ไอ เว็บเนี้ยมาขายอยู่1,000 กว่าบาทมัน กระตุกต่อมทดลองให้ต้องเสียเงินซื้อจริงๆเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสภาพข้างในเป็นยังไง การแพ็คผมว่าดีอยู่นะการแพ็คมาก็โอเคดีไม่ได้มีข้อตำหนิติติงอะไร ถือว่าดีแต่ว่า เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาลองดูกันนะครับ ว่าของข้างในเนี่ย มันคืออะไร จริงอย่างโฆษณาหรือไม่ แต่ผมพนันได้เลยว่า งานนี้มีการโดนต้มแน่นอนเพื่อนๆนักช้อปปิ้งออนไลน์ก็ คิดเสียว่า มาลุ้นไปพร้อมๆกับผมกันนะครับผมว่านะ นี่ ดูนะครับหน้าตาเป็นไงเป็นไง ไฟฉาย หน้าตาดูดีอ่ะดูดิ หน้าดูดีอ่ะแต่ เบามาก เบามากเลยนะครับท่านผู้ชมเบาจริงๆซึ่ง ผมคิดว่า มันไม่ใช่ของในที่โฆษณาหรอกเพราะว่าแตกต่างกันเยอะเลยไอตัวที่ดูรีวิวในเว็บไซต์มันจะมีพัดลมระบายความร้อนนะแต่ตัวนี้ไม่มี ถือว่าเนี่ยเป็นข้อมูลการตัดสินใจของ ท่านผู้ชมแล้วกันถ้าเจอโฆษณาของเว็บตัวนี้ฟีดเข้าหน้า Facebook ใครอ่ะคุณรับประกันได้เลยว่าเจอของสินค้าแบบผมแน่นอน จะเจออย่างที่ผมเจอแน่นอนตัวเนี้ยไม่ต้องห่วง ก็คือไม่ใช่ของแท้คือเอาก๊อปรูปมาแล้วเอามาโฆษณาขายเห็นไหมครับ ดูข้างใน ไฟฉายราคา 18,000 มาขายอยู่1,000 กว่าบาทเนี่ยดูเห็นไหม หลอด LED อยู่ข้างในนี่กากมากเลยนะผมดูเห็นไหม เป็นหลอด LED ธรรมดาครับกากมากแต่ไอตัวที่โฆษณานี่แบบ LED นี่เต็มไปหมดเลยนะ กำลังวัตต์นี่สูงมาก คือมันก็ ยังอุตส่าห์ไปหน้าด้านเอา รูปคนอื่นเข้ามาวางขายอะ ด้วยความอยากรู้ผมก็ซื้อมาเนี่ยผมไม่ จริงๆแล้วผม กะว่าจะให้เคอรี่เขา ตีคืนกลับไปแล้วแต่ผมไหนๆก็สั่งมาแล้วลองดู สีซะว่า ผิดถือเสียว่าเอามา รีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน ในกล่องมีไฟฉาย1อัน อะแดปเตอร์ชาร์จ1ตัว แล้วก็ สายคล้องนะครับมีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ ทีนี้ ตัวที่โฆษณานะครับจะมีพัดลมอยู่ด้านข้างตรงนี้ เวลาเปิดแล้วมีพัดลม ซึ่งตัวนี้นี่เป็นแบบ มันก็กล้ามาขายมากเลยนะ โอ้โห พลาสติกธรรมดา ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับเนี่ยเปิดตรงไหนวะเนี่ยเปิดตรงนี้ ครับ แสงปรับได้อยู่4ระดับเดี๋ยวผมลองดู เริ่มเปิดแล้วนะครับ หนึ่งระดับ ระดับที่2คือแสงลดลงนิดนึง ระดับที่3กระพริบ มี3ระดับนะครับมีแค่3ระดับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว คือมันก๊อปเข้ามาแล้วก็ไปเอารูปราคาเป็นหมื่นของรุ่น M อะไรนะเดี๋ยว M18 หรือ M16 นี่แหละเอามาโฆษณาขาย สำหรับ การซื้อมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าถ้าคุณเจอ ไอ้ยี่ห้อนี้ไปโฆษณาในฟีดของ Facebook คุณนะ ไม่ต้องไปสนใจมันเลยมันเนี่ยจะเจออย่างผมเนี่ย เจอไฟฉายแบบเนี้ย ก็พอใช้ได้นะผมว่าแต่ว่ามัน ถ้าพูดแล้วคือมันราคาแพงเกินไปราคาไฟฉายเนี่ยผมตีให้ราคาอยู่ประมาณแค่400เนี่ยประมาณ400 บาทแค่นั้นพอแล้วเนี่ย มันขายมาต้อง1,000 กว่าบาท ถือซะว่านำมารีวิวเตือนเพื่อนๆกันนะครับตัวนี้ นะครับ เจ็บปวดเจ็บกระดองใจ อย่างน้อยก็ได้รีวิว อ๋อเดี๋ยว ยังมีอะไรให้ดูอีกนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกัน นี่คือ ไฟฉายของแฟนผมซื้อมานะครับเนี่ยกระบอกนี้ซื้อมา ราวๆสัก300มั้ง300นิดๆเนี่ยประมาณ300นิดๆไม่ถึง400นี่นะครับกระบอกนี้นะครับเทียบกับกระบอกนี้คุณดูนะครับไอ้นี่1,000 กว่าบาทไอ้นี่300 กว่าบาทแล้วคุณดู body ตัวนี้ body เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ครับตัวนี้ นี่คือหลอดที่อยู่ข้างใน อันนี้มันหลอด X เท่าไหร่ผมจำรุ่นหลอดไม่ได้แต่อย่าไปสนใจเลยแค่ ตัวนี้จะเป็นโลหะทั้งหมดแล้วดูนะครับนี่ ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้ได้เป็นซูมนะครับเป็นซูม ตัวนี้จะมีไฟ บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ ตอนถอดประกอบจะ นะ ตัวนี้จะถอดตรงนี้ได้นะครับเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่ครับ เป็นแบตเตอรี่ชนิด JX 18650 8,800 มิลลิแอมป์นะครับ 3.7 โวลต์ คือตัวนี้200 กว่าบาทไอเนี้ย1,000 กว่าบาทเนี่ย ผมก็ ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนแล้วแฟนรู้ก็คงจะขายขี้หน้าแย่เวลานี้ ผมใส่ก่อน กระบอกนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ เนี่ยครับดูตัวนี้ดีๆไปหาซื้อกันดูนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ สายชาร์จจะเป็นแบบสาย ไมโคร USB ทั่วไปนะครับ อันนี้เวลาสายต้องใส่แน่นเพราะว่าเวลาเปิดไฟมันจะกระแสมันจะวิ่งผ่านสูงถ้าปล่อยให้ร้อนมันจะละลาย ข้างหลังก็เปิดได้นะตรงนี้ ข้างหลังเปิดได้ ตัวนี้ดูดีกว่าเยอะเลยนะกันน้ำด้วย แต่ถ้าใครไปดูรีวิวตัวเนี้ยในเว็บเขาเนี่ยโอ้โหแม่งแบบ สวรรค์ชัดๆน่ะไฟฉายขนาดนี้เอามาขายราคาแบบถูกๆอ่ะ ด้วยความไม่รู้ก็ลองซื้อมาเพื่อตั้งใจเอามารีวิวแล้วก็ เอามาลองด้วยว่ามันจริงหรือ ผลที่ได้ก็ตามภาพนะครับตามภาพที่เห็นเลย ทีนี้เรามาดูตัวนี้กัน ตัวเนี้ย มาดูครับโหมดทำงานนะครับ นี่ครับไฟเราเปิดจะมีไฟ บอกสถานะ4ดวงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ step ที่3นี่ครับ ไอ้ตรงนี้เขาจะมี รูให้แสงลอดผ่านด้วยนะทีนี้เรามาดูกันผมจะเริ่มเปิดนะ เดี๋ยวเริ่มเปิดอันนี้มาดู step การทำงานของนี้ step ที่1นี่ซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ได้ step ที่2ลดลง step ที่3ลดลงอีก step ที่4กระพริบนะครับ step ที่5กระพริบเป็นจังหวะ มี5 step นะครับตัวนี้ มี3 step ตัวนี้มี5 step ตัวนี้ราคา300กว่าบาทไอ้นี่ราคา1,000กว่าบาทโอ้โหแบบ เสียดายค่าเบียร์ ไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ